อาข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับสำนักงานปกครองจังหวัดอ่างทองครับเขาจัดพิธีปิดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านปัญญางานเลิศ เป็นประธานในพิธีปิดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดหรือที่เรียกว่าโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครอง รุ่นที่หนึ่งครับที่ศูนย์บำบัดฟื้นฟูอาคารโรงเรียนวัดปราสาทตำบลราชสถิตอำเภอชโยจังหวัดอ่างทองครับ
ครับท่านปลัดจังหวัดอ่างทองนะครับนายสำราญตันเลืองศรีนะครับได้กล่าวว่าตามที่กรมการปกครองกำหนดให้จังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับได้มีการดำเนินการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดนะครับในระบบของสมัครใจบำบัดหลักสูตรโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองนะครับโดยใช้ระยะเวลาในการบำบัดฟื้นฟูนะครับรุ่นละ สิบห้า วันโดยเป็นรูปแบบของการผสมผสานนะครับโดยกระบวนการของชุมชนบำบัดและหลักสูตร Fast Model นะครับอย่างย่อของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายจิตใจและการฝึกอบรมอาชีพให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลับมาเป็นคนดีของสังคมนะครับและจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครับ
ครับแล้วก็จากนั้นจากการดำเนินการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดของโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองของจังหวัดอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รุ่นที่หนึ่งที่ท่านได้เห็นอยู่นี่นะครับซึ่งก็ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมจนถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมแล้ว สิบห้า วันนะครับก็มีผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ราย โดยผู้เข้ารับการฟื้นฟูก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากสาขาวิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องการฝึกอาชีพการพัฒนาร่างกายและจิตใจเพื่อให้กลับเนื้อกลับตนเป็นคนดีและก็สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขซึ่งทุกคน ห้าสิบเอ็ด คนที่รับมอบใบประกาศผ่านการอบรมบำบัดฟื้นฟูครั้งนี้ ห้าสิบเอ็ด ท่านเนี่ยก็มั่นใจและก็กล่าวคำปฏิญาณตนนะครับว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกลับเนื้อกลับตนเป็นคนดีเป็นผู้ที่จะมาร่วมพัฒนาสังคมของเราด้วยนะครับ
เป็นคนดีของสังคม
ครับก็สิ่งที่ก้าวผิดพลาดไปอาจจะหลงผิดหลงเผลอไผลไปก็
นะครับ